เราจะต้องไปดาได้ทั้งเรื่องทาง ครับ ประดาหน้าตั้งแต่ปากทางที่เข้าไปหรือว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านในที่หลอดไง
ตอนที่เรามาผมก็เรียกกันนะตรงเนี้ย แต่ไม่ได้ยิน
พี่มันจำผมได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม
ถูกแล้วแต่หาทางไม่หาที่ลง ระหว่างคุณทอง
ไม่เคยมาลกแต่เนี่ยเขา
เนี่ยก็ต้องค่อย
ข้าวไหม
ยังไม่ต้องให้กินเลยให้หมอให้น้ำโกง
โอ้เต็มหมดเลยเดินละอะไรมาเนี่ย
ยุงมั่งไม้บาด
ยุงกัดนะเมื่อคืนเนี่ย
ไอ้นนท์มันโทรบอกฉันมาเนี่ย ไม่รู้อ่ะไม่มี
ล้มตรงนี้เหรอครับพี่
ครับนี่แหละครับนี่แหละครับเขาหมดแรงตรงนี้นะครับเนี่ย
ส่งไปแล้วพี่
โอเคนอนลงมา
ไปยกไป
เขาเทิบขึ้นมาอีกเปล่า
เข้าสู่ยอด
เนี่ยขึ้นร่องนี้กว่า
โอ้โหรถสามแล้ว
เดี๋ยวคุณต้องตอบเขาไม่โดนอยู่ตรงไหนเนี่ย
หาอะไรบังร่มให้แกมันดิ ยอดมันน่ะ แดดมันร้อน ยอดมันน่ะ
รถเราอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยตามนี้เปล่า ไปนู่นแล้วออกไปนู่นแล้ว
ใช่